เกิดมีแด่พวกเราทั้งหลาย ที่ยังมีความ อดทนในการฟังธรรมในธรรมศาลาแห่งนี้ เจ้าเป็นถามอุบาสกอุบาสิกา ถามภิกษุสามเณรเวลามาเจอกัน อันว่าเป็นจังใดพวกท่านยังพ่อทนได้บ่ ยังพ่อยังอัตภาพไปเป็นไปได้บ่ ภาษาเฮาก็คือเว้าไปว่าซั่นล่ะ คำถามถึงความสุขความสบาย ของร่างกาย โดยเฉพาะเฮามาฟังเทศน์ในช่วงดึกๆนี่ก็ ต้องใส่ความเพียรใส่ความอดทนหลาย จึงจะสำเร็จประโยชน์ แต่พระพุทธเจ้ามันก็บอกอุบาย อุบายในการฟังเทศน์ในช่วงดึกๆเวลามันอยากนอน สิบ่อยากนอนแต่ผู้เทศน์นะไม่ออก นี่ต้องวิจารณ์หลาย ผู้ฟังนี่ส่วนมาก อยากนอน แต่บ่ไปพวกเขานี่บ่ไปอยากนอนแต่บ่บ่ไป บางคนอยากนอนก็ไป แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นออกอุบายบอกอุบายในการแก้ความอยากนอน ความอยากนอนนี่มันมันแก้ได้ มนว่าอยากแล้วก็นอนเลย ตั้งแต่มันกับตัวเฮาก็มีเฮ็ดคืออยากนอน อยู่ปกติก็นอนบ่ค่อยหลับคือครูบาอาจารย์ว่านะใส่ยานอนหลับซอย อยู่บ้านตั้งเถื่อนอนบ่ค่อยหลับ คิดนั่นคิดนี่นอนบ่หลับจนได้กินยากล่อมประสาท แต่ว่าเมื่อมาฟังเทศน์ฟังธรรม อยากนอน แสดงว่ามันมันบ่แม่นธรรมชาติ ทั้งเบิดปานใด มันมีอิหยังหลี่อยู่หั่น อิหยังหลี่อยู่หั่นจักบ่ เขาเรียกว่าภาษาธรรมว่านิวรณ์ หรือว่ากิเลสนะ เป็นหยังคือเป็นอย่างนั้นอาตมาเคยสังเกต สมัยบวชใหม่ๆเพื่อในเดินจงกรมหลังฉันเขาแล้ว ให้ได้ชั่วโมงหนึ่งว่าซั่น ให้เดินจงกรม เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไป อยากนอนวะ เออ อยากนอนท่าเดินได้ขี้ลายอยู่จังวะคือเทศยามใดก็ยังสั่งเจ้าของอยู่ แต่ว่ากาไพ่มันน่ะละว่าสมมือนี้ก็ได้ มันยังบวชใหม่อยู่ <laughs> เป็นยังคือคือจังว่ามันตัว สุดหนึ่งมันง่วงแห้งย่างเซ่สายเซ่ขวาเซ่ขวาเซ่สาย หัวซักหัวขวมว่า มือหนึ่งมันไปย่างอยู่ใต้ตารางกุฏิ กุฏิกับบนกุฏิธรรมดาเสาเหลี่ยมที่เราบัดกอมันก็สิรู้จักกิเลสหรือบ่แม่นกิเลส ง่วงแห้งๆยังวะย่างไปย่างมาใส่ก็เบียมเสาเลย เห็นแล้วนำผักกันนลานเนี่ยใส่ โอ้ย มัดเดียวไม่ออกเลย เห็นดาวเลยแกงมัดอร่อยก็ง่วงกันนี่ไปใส่ โอ้ได้อุบายแก่มันได้วะ อย่างเวลาง่วงไปย่างอยู่ใกล้ๆใกล้ๆมองมันอันตรายแน่เห็นบอกครูบาอาจารย์บางองค์มันไป ไปย่างอยู่รอดหน้าผา ไปนั่งอยู่รอดหน้าผา นี่ก็เกได้คือกัน แต่ว่ามันโมเมนต์เข้าเบิดได้ โดยเฉพาะเวลาฟังเทศน์เพิ่นว่าถ้ามันเกิดอาการแนวนั้นขึ้นมาเนี่ยวิธีมันเดินไม่ออกปฏิบัติไปนำมันก็ได้ ผู้ใดกำลังมีอาการ ฟังไปนำปฏิบัติไปนำ มันอยากนอนหนึ่ง ให้เลือกตา ภาษาพุทธเจ้าว่าลืมตาแล้ววะเพิ่นแปลว่าพวกบาลีเพิ่นแปลลืมตา มันบ่สวงเลือกเลยก็ได้ เลือกตาเบิ่งแสงไฟเด้อมาเอาเด้อนี่แสงที่อ่อน อย่ารับตาได้ มันอยากนอนแห้งๆคำว่าสันบ่รอดได้เรื่อยอีกกันหนึ่งคน เนี่ยเบิ่งแสงไฟไว้ แต่บางเทื่อเนี่ยเบิ่งอยู่มันก็อยากนอนเด้อาตมาเคยบอกเณรเณรนั่งอยากนอนเบิ่งไฟในที่ไว้อาตมาว่า เบิ่งมันก็ลงคือเก่าอาจารย์เพิ่นว่า มิดปานนั้น เบิ่งแล้วยังอยากนอนอยู่วันทำความรู้สึกเปลี่ยนสัญญา เปลี่ยนสัญญา ให้สมมุติใหม่ไม่ออก สมมุติว่าขณะนี้เฮานั่งอยู่กลางแจ้งตากแดดกำลังร้อนนะ เออผู้ใดเคยเคยเคยแนมเบิ่งตะเวนดวงอาทิตย์เฮานี่ล่ะ ผู้ใดบ่เคยก็ไปแนมเบิ่งไว้มื้ออื่นเวลาไปฟังเทศน์พอได้ระลึกถึงมันว่า ตอนมันกำลังขึ้น อย่างแจ้งนะแนมเพ่งไว้ ดวงอาทิตย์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 เก็บไว้ในใจเลยไม่ออกมื้ออื่นเอาไปนำไปไว้ไผนะ เวลานั่งไปมันยังนอนคิดถึงดวงอาทิตย์บาดนี้ ถ้ามันยังบ่เศร้าคือดวงมันร้อนนะกำลังตากแดดอยู่เปลี่ยนเป็นบ่ไม่ออก นี่ขั้นที่สองขั้นที่หนึ่งแนมแสงไฟธรรมดาในศาลาเฮานี่ละมันยังบ่ทันเศร้า ขั้นที่สองว่าให้ระลึกถึง แสงสว่าง ทำในใจถึงความสว่าง อาจจะแก้ได้ในระดับหนึ่งบางคนมันกิเลสหนาปัญญาหน่อย เอาขันต่อไปอีกครูเจ้าก็บอกหลายขันอยู่เด้ ขันที่สามบัดนี้ ขันที่สามมันยังบ่เศร้านี่ก็ ให้นึกถึงผู้ใดผู้หนึ่ง ที่เป็นที่รักของเฮา ไม่ออกหักไผแห้งๆขึ้นหอดไผแห้งขึ้นหอดลูกขึ้นหอดผัวขึ้นหอด ผู้ใดก็ตาม ให้ระลึกถึงคนที่เฮาหักนะไม่ออกบ่อยากนอนเด้ เห็นบอกว่าผู้สาวมากันคือถึงกันนอนบ่หลับเขาว่า บ่ต้องคิดถึงผู้เทศก็ได้บ่ต้องคิดถึงธรรมะตอนเมาก็ได้มันอยากนอนมันบ่ได้เรื่องดอกให้คิดถึงสิ่งที่เฮาหักที่สุด ในขณะ คิดไปเฮือนพุ่นละก็ได้ พ่ออีนางเป็นจังได๋น้อ แม่อีนางเป็นจังได๋น้อลูกเขาเป็นจังได๋น้อ เงินเฮาอยู่หั่นสองล้านเป็นจังได๋น้อ <laughs> นึกว่าหนีเฮาเสียวใส่นอนมาใส่คือแต่ไหนก็ได้นะบ่อยากนอน วิธีแก้ว่าให้มีความคิดถึงสิ่งที่เขาหักก็ได้ หรือว่าคิดกลับกันก็ได้คิดถึงผู้ที่เขาสร้างที่สุด เพื่อแก้ความง่วงก็ได้แต่ว่าจะลุกไปทำหยังเขาได้หรอวะว่าสร้างคนทั้งหนาได้ไปลุกมาใส่กันบ่ได้เด้ แต่ว่ายังคือประเด็นว่าทางสร้างคือถึงทางทางหักซะ เพื่อแก้ว่า เพื่อให้สติให้มันเกิด คิดถึงสิ่งที่เขาหักผู้ที่เขาหักนี่ก็เศร้าง่วงได้คือกัน ถ้าผู้เจ้าก็จังให้บอกเลย มันจังให้น่ะเพิ่นปัญญาหลายวะ แต่อาตมาบอกเป็นภาษาเฮาซื่อ ว่าจังให้เพิ่นสิว่าหยัง เพิ่นฉลาด นี่รอบมึงเด้อ ต้องคิดถึงเบิ่ง คิดถึงสิ่งที่เฮาหักมันสิเฮ็ดให้เฮานี่ตื่นขึ้นมา นี่อันที่สาม คิดถึงสิ่งที่หักก็ยังบ่อยู่อยู่ ยังลงคือเก่าอยากนอนอยู่มันอาการหนักแห้งนะกิเลสหลาย บัดนี้ปฏิบัติการขั้นต่อไปให้ยกมือขึ้นไม่ออก ยกขึ้น เรียงนอนแห้งยกขึ้นมาหมองหูเฮานี่นะ นี่ ยังว่านี่ จับซื่อๆถ้ามันตื่นกับพ่อถ้าบ่ตื่นบิดบัดนี้บิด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  บิดไปทางใดก็ได้นะแห้งๆเออบิดทั้งซ้ายทั้งขวา เฮ็ดให้ซื่นได้เด้นี่บ่เสือลอกเบิ่งนี่บ่ได้ยังนอนนี่ เออเห็นทันตาทำ <laughs> ถ้าบ่เศร้าดึงก็ได้ดึงแห้งไม่หรอกดึงดึงแห้ง วิธีว่า แต่มันยังอยากนอนอยู่บ่อยู่อาจารย์อาการหนักแห้งมันตบซะจักบาท บอกหมู่ซอยได้ก็ได้ใส่ก็ได้จักบาท <laughs> ห่วย เศร้าใดกันได นี่ผู้เจ้าเพิ่นว่าว่า เพิ่นบอกพระโมคคัลลา วิธีแก้คันมาถึงขั้นนี้แล้วมันได้ข้าวนึงมันมันก็อยากนอนอีกเพิ่นว่า ดึงหูนี่ วิธีแก้กันต่อไปให้ลุก ลุกออกไปย่าง แต่ว่าจะไปเรื่อยได้ย่าง ย่างอยู่ทั้งนี้ละบริเวณศาลาก็ได้ แต่ว่าจะลุกไปเบิดได้เราไปเปลี่ยนกัน เดี๋ยวสิสงสัย เปลี่ยนกันไปผู้ใดอาการหนักก็ออกไป ไปย่างกลับไปกลับมากลับมากลับไปนี่ครับเพื่อให้ผ่อนคลายได้คือกัน ความง่วงสิลดลง หรือหายไปได้ เอาน้ำโพกหน้าเนี่ยก็ได้ล้างหน้าล้างตาแน่ ให้ได้ซื่นขึ้นมาในวิธีแก้ขั้นหนึ่งว่า ก็กลับเข้ามาบัดนี้คือสู่เพิ่นเข้ามาแล้วนะ กลับเข้ามานั่ง นั่งต่อไปอีก ได้ข้าวหนึ่ง มันมาอีกความง่วงบัดวิธีสุดท้ายปู่เจ้าเพิ่นว่า ขั้นนี้ขั้นสุดท้ายได้เอาไว้สุดท้ายหมู่ได้ไม่ออก อ่าเนี่ยเบิ่งแสงไฟก็แล้วเพ่งแสงสว่างก็แล้วคิดถึงความสว่างก็แล้ว เออคิดถึงคนที่ฮักก็แล้ว ยังจะนอนคือเก่าอยู่ ดึงหูก็แล้วอาตมามันสิอาตมาว่ามันจบจมูกดึงหูนี่นะตบหู <laughs> คือสิซื่นน่ะหน้ากับบ่ซื่นน่ะตบข้างซ้ายขวานำคันมันแล้วน่ะมันบ่เศร้าก็ยังมีอาการลงอยู่ลุกก็ไปย่างนะไปย่างก็ได้คราวนึง ง่วงอีก ผู้เจ้ามาเฮ็ดจั่งใดบาดขั้นต่อไป ขั้นนี้โอ้เขาท่า ไปนอนซะเพิ่นว่า ขั้นสุดท้ายมันเหลือวิสัยแล้วนะเหลือวิสัยแล้วไปนอนซะเพิ่นว่าบัดนี้ ถึงแม้ว่านอนก็ยังบอกอีกเลยว่าให้มีสติในการนอน อย่านอนแบบปล่อยสติให้คิดว่าจะลุกขึ้นอยู่ บนว่านอนเลยเด้บางคนนอนบ่ได้มีสตินอนถมตึงโดดไปเลยก็ไปได้บ่กลับมาได้เพื่อ ในตั้งใจว่าถ้าเฮารู้สึกตัว มีแฮง สิลุกขึ้น ทำความดีต่อไปทำประโยชน์ต่อไป นี่เป็นอุบายเด้อเป็นอุบาย ในการไปฟังเทศน์ฟังธรรม ในการประพฤติปฏิบัติเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่เป็นเพียงงานแรกได้ไม่ออกเป็นเพียงงานแรกของบุญกฐิน ปีนี้รู้สึกว่าในสายครูบาอาจารย์เฮานี่มีอยู่สิบห้าวัด แต่วัดนี้กับวัดมื้ออื่นนี่ต่อกันวัดต่อไปก็เว้นคืนหนึ่งอยู่ ตอนนี้เป็นโอกาส เป็นโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญความดีบำเพ็ญเพียร มันก็ใช้เวลาบ่โดนประมาณเดือนหนึ่งนะ ถ้าผู้ใดอยากสร้างเสริมบุญญาบารมีก็ถือโอกาสนี่ล่ะ ไปร่วมเพิ่น ไปร่วมเพิ่นไปร่วมหยัง ไปร่วมให้ทาน บ่มีเด้ขะหน่อยบ่มีก็หามาคือเพิ่นว่า ก็แม่นตัวละบ่มีก็หามาหาอยู่ไสบ่หาทางอื่นนี่ ของทานบ่ว่าสิมีแต่วัตถุอย่างเดียวเด้ที่จริงมันมีอยู่กับเฮาแล้ว ของที่เราจะไปทำบุญนั่นไม่ออก พอก็แม่ให้มาพอสมควรอยู่เด้ต้นทุนว่า บางคนว่ามันบ่ค่อยมีโอ้ยสิบห้าวัดสิเอามาได้ใส่ไปทานนะไปวัดเดียวก็พอแห้งแล้ว ได้ยินบางบ้านบางวัดไปทำบุญทุกแห่งว่าซั่นบ่มีเงินค่าน้ำมันไปยืมเงินซื้อน้ำมันเติมรถมาว่าซั่นโอ้ยหลังบ้านก็มีเลย สิใส่เขาตอนนั้นบุญขายเขาไว้แล้ว เขาว่า แต่ว่าเฮาปานนั้นดอกคันเฮามีปัญญามีความฉลาด วัตถุทานอยู่กับเฮา สิ่งที่จะทำบุญอยู่กับเฮาเพิ่นว่าการทำบุญที่จะได้เสียของมีอยู่คือการให้ทาน ให้ทานข้อแรกเป็นการเสียของเสียวัตถุสิ่งของเงินทอง แต่ว่าสิ่งที่จะได้บุญ ที่บ่ได้เสียของก็คือมีศีลนี่อันหนึ่ง มีศีลก็บ่ยากอีกละค่าอยู่ค่ากิน ค่าทำมาหากิน ก็บ่ยากภาวนา ก็บ่ได้เสียเงินคือกัน แต่อันหนึ่งที่เฮ็ดได้ง่ายโดยเฉพาะช่วงมาทำบุญจังซี่ล่ะ เป็นเหตุให้ได้เกิดบุญเป็นกิริยาอาการที่เฮ็ดให้เกิดบุญ คือหยัง คือเฮามาบุญมาทำบุญทำทานนี่ล่ะไปบุญกฐินบุญผ้าป่าบุญหยังก็ตาม วัตถุทานเฮาอาจจะบ่หลายบางเทื่อบุญบ่หลาย บารมีบ่หลายหรือว่ามันม้อนมานะ มันให้ทานสาโพดคือเพิ่นว่า มันม้อนมา ก็เอาสิ่งที่เฮามีอยู่นี่ล่ะเฮ็ดไปก่อนเช่นว่าเพิ่นว่าบุญอันนึงคือบุญเกิดขึ้นจากการ อ่อนน้อมถ่อมตน นี่เป็นโอกาสเลยสำหรับคนทรัพย์บ่หลายหรือว่าทรัพย์หลายก็ตาม เขาจะไปทำบุญทำทานในวัดต่างๆนี่เขาจะมีโอกาสได้ทำตัวนี้ได้ง่ายการอ่อนน้อมถ่อมตนคือการกราบการไหว้ เขาไปทำบุญเบื้องต้นก็ได้กราบพระพุทธคือพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเฮา อันต่อมาก็ได้กราบพระธรรมคือเวลาครูบาอาจารย์แสดงธรรมเจ้าพ่อก็กราบเคารพ ได้กราบพระสงฆ์ แล้วก็ได้ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้องสวัสดีกันในอ่อนน้อมถ่อมตน บางคนบ่ค่อยได้เฮ็ดได้อยู่ปกติแต่ว่าเฮามาในงานลักษณะนี้กันเฮามีความเข้าใจเฮ็ดได้ง่าย เพราะคนที่มาส่วนมากก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีคุณความดีมีศรัทธา ยังใกล้เคียงกัน แค่อ่อนน้อมถ่อมตนทั้งกายนะประนมมือกราบประนมมือไหว้กันได้ดีเด้ ผู้ใดกราบได้หลายผู้ใดไหว้ได้หลาย ไปบุญไปงานนี่ผู้นั้นสิจิตใจดีหลายแล้วก็ได้ มีหมู่มีพวกเป็นที่รักของคนอื่น มาเสือลองเฮ็ดบังโดดเนี่ยออกเลย ไปกราบไปไหว้ เฮ็ดเป็นพิเศษได้ก็ได้ เห็นให้กับสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ กราบพ่อกราบก็กราบพ่อไหว้ก็ขึ้นมาบุญเกิดขึ้นจากการอ่อนน้อมถ่อมตน นี่บ่ได้เสียเงิน เฮ็ดได้ง่ายๆสำหรับผู้มีปัญญาได้ล่ะผู้มีปัญญาก็ แข็งกระด้างบ่อยากเฮ็ดก็บ่ได้แล้ว อันที่สองก็คือบุญเกิดขึ้นจากการช่วยวันช่วยเหลือช่วยเหลือ เฮามาบุญมางานมีโอกาสได้ซอยได้ ซอยคนที่เกี่ยวข้องกับเฮาเพราะว่าสิเป็นการเดินทาง ตอนจะมาหรือว่าขณะที่มาหรือว่ามาฮอดแล้วอันผู้มีปัญญาได้ซอยได้ บางคนผมมาถึงวัดถึงว่าแล้วก็เห็นอันใดมันบ่เหมาะบ่สมบ่ดีบ่งามก็ไต่ถาม ว่ามันขัดข้องอันใดมีอันใดให้ซอยเหลือ พอเห็นได้เฮาก็ซอยเหลือ โดยเอากายของเฮาเนี่ยล่ะมาซอย เป็นบุญนะ เห็นทั้งคนไปวัดแต่ละวัดไปปัดไปกวาดไปทำความสะอาดอันนั้นนี่นะหรือว่าเจ็บนั่นเจ็บนี่ซอย เป็นเหตุให้เกิดบุญนะบ่ได้ใส่ทรัพย์ นี่เป็นบุญเลย บุญเกิดขึ้นจากการช่วยเหลือกัน เมื่อบุญเกิดขึ้นจาก การ ดีใจนำเพิ่น เห็นเพิ่นมาทำบุญเห็นเพิ่นมาให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์มาบุญจังซี่ เฮาดีใจนำนะดีใจนำมีความดีใจภูมิใจดีใจนำเพิ่นแค่นั้น ก็เป็นบุญคือกันบุญเกิดขึ้นจากการดีใจ นำคนอื่นที่เขาเฮ็ดดีนะ นี่อันหนึ่ง นี่ว่าบุญต่อไปบุญเกิดขึ้นจากการ ให้ส่วนบุญเห็นบ่มื้ออื่นเสาร์ด้วยนี่มื้อแรกมันก็มีการแผ่ส่วนบุญ ให้แก่เปตญาติทั้งหลายแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอันนั้นเป็นการ ให้ทาน ความดี นี่เป็นบุญอันหนึ่งคือกันบ่ได้เสียเงินเลย นี่บุญอันหนึ่งบุญเกิดขึ้นจากการ มาฟังเทศน์นี่แหละ แต่การฟังเทศน์ก็คือว่านะต้องใส่ความเพียร ใส่ความอดทน ระดับหนึ่งคือกัน ฟังกันแรกๆเขาอาจจะ ดีอยู่พอรับได้แต่ว่าการเลิกๆนี่ ต้องใส่ความอดทนอย่างเดียวได้ทั้งเถื่อ มันเถื่อฟังหูสายทะลุหูขวานั่นนะ เข้าหูขวาทะลุหูซ้ายมันบ่เข้าไปสู่ใจ แต่ว่าการเฮาบ่หนีมันก็ได้คือกันได้ความอดทน ได้ความอดทน ดีบ่ดีเฮาฟังไปฟังไปเมื่อจบรายการแล้วบาดนี้จิตใจเฮาสิเกิดความสว่างไสวเกิดความสุขขึ้นมาเกิดปิติขึ้นมา เพราะความอดทนเป็นเหตุ ตอนฟังอาจจะบ่ได้หยังดอก แต่แต่อดซื่อๆโอ้จะมานานจบเนาะอย่าว่า ว่าให้มันน้อยๆเนี่ยก็ว่าให้มันมันเป็นน้ำได้จะมานานจบเนาะอีกองเดียว มันมามามาต่อหล่อต่อเถียงมาต่อรองพอเด้ ผู้หนึ่งทั้งในเอง มันบ่ได้สิจบว่าลางคนว่าหรือบ่มีดอกคิดว่า เคยเป็นว่า ทั้งบ่ได้สิจบเพราะว่าแต่ว่าดีอย่างหนึ่งเฮามีกำหนด ว่าต้องจบในเวลานั้นเวลานั้นมันก็คิดต่อได้ เบิ่งแต่นาฬิกาลางคน ไกลแล้วคนนั้นบ่ได้สนใจได้คำเทศ เบิ่งอยู่เรื่อย ทำไมนาฬิกาบอกเป็นสิว่าจะเบิ่งหลายสิว่าบ่จัก นี่เป็นความรู้สึกดอกแต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดน้ำมัน ฟังไป ฟังไป อย่างน้อยหนึ่งเฮาสิได้ยินได้ฟังสิ่งที่บ่เคยได้ยินได้ฟังหรือว่าสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วบ่เข้าใจมันค่อยเข้าค่อยเข้า แล้วความสงสัยบางอย่างมันสิลดลง จิตของเฮาสิผ่องใสความเห็นเปลี่ยนไปเด้ เป็นระดับหนึ่งแต่ว่าเมื่อเฮาฟังแล้วบาดนี้คันอยากให้เกิดประโยชน์อย่าไว้ดล อย่าไว้ดลก็คือเฮา ได้อาหารมาเนี่ยแล้วไม่ออกได้อาหารมาฮ้อนๆนี่บ่กินง่ายดอกว่าซั่นแล้ววางไว้ เอาไว้ดลบ่แซ่บเด้ แม่นแต่เขากีนะ เขากีท่าไข่จังหน่อย ฮ้อนๆเอามาเนี่ยโอ้ย ฉันฮ้อนๆนี่มีแห้งเนี่ยได แต่อาตมาบ่ได้อยู่ฉันนำดอก ก็สิว่าเว้ากินว่าเว้าความจริงนะแต่ว่าลองปล่อยไว้ดนๆเบิ่งบัดนี้ เอาวางไว้จนมันเย็นพุ่นล่ะไปกินมันได้ต่างกันเลย ถ้ามาเนี่ยก็คือกันนั่นล่ะคันเฮาได้ยินได้ฟังแล้วเอาไว้โดนๆไปมันสิเลอะเลือน แล้วก็จืดจางไปเอาไปมาบ่เฮ็ดซ้ำ แต่ว่าการเฮานำมาปฏิบัติ การฟังธรรมะนี่เปรียบเสมือนว่าการเรียน การเรียนสูตร สูตรเฮ็ดอาหารซะ การเรียนวิธีการทำอาหาร การฟังธรรมะการอ่านธรรมะ เปรียบเหมือนการเรียนการ ศึกษาสูตรทำอาหารอิ่มบ่ไม่ออกเรียนซื่อๆเรียนวิธีเฮ็ดอาหารว่าเรียนจบแล้วอิ่มบ่ บ่อิ่มเลย ตอบแทนก็ได้บ่อิ่ม พอคือกัน หูวัดวิธีเฮ็ด แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเด้ มันก็อยู่แต่พอมันนี่บ่อิ่มหิวคือเก่า นั่นเป็นระดับหนึ่งซื่อๆแต่ว่าเมื่อใดเฮาฮู้แล้วเฮานำมาปฏิบัติบัดฮู้สูตรวิธีทำอาหารแล้วเอามาเฮ็ดเบิ่ง เช่นว่าสมมุติว่าเฮาสิต้มซะ วิธีการต้มเฮ็ดจังไดจังไดมาเริ่มเฮ็ดบัดหาเครื่องปรุงมา หาอุปกรณ์หาเครื่องหยังต่างๆมาประมามาร่วมกันไว้แล้วก็ประกอบ ต้มเบิ่งบัดนี้ เริ่มเลยเริ่มมีรสมีชาติได้บัดนี้ บ่ได้กินก็มีความรู้สึกดีแล้วได้ได้กินมันก็น้ำลายสิไหลแล้วว่านั่น <laughs> เฮ็ดอาหารเนี่ยว่าการปฏิบัติด้วยกัน ถ้าเริ่มปฏิบัติมันสิมีรสมีชาติขึ้นมาอีกแตกต่างกับการฟังซื่อๆรสชาติมันสิมีความรู้สึกมีความ กระตือรือร้นหรือว่าเห็นไอ้ อ่ายังพิเศษขึ้นมาในการปฏิบัตินะ เช่นว่าเรื่องทานผู้ใดบ่เคยทานก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ผู้ใดทานสาก็ลองหัดทานเร็วๆเบิ่ง ผู้ใดทานธรรมดาก็หัดทานพิเศษเบิ่งสินะคือว่าเริ่มปฏิบัติ เรื่องศีลนี่กันแต่ก่อนเฮาก็ เอาแน่ว่าเอาแน่นะแต่ว่าเขาตั้งใจว่าสิเอาเบิ่งบัดนี้ ว่าสิเฮ็ดศีลนี่มันได้ศีลห้าให้มันได้ศีลแปดให้มันได้มันอาจจะบ่สำเร็จตอนตั้งใจเพิ่นว่าอยู่ในระหว่างปฏิบัติอยู่ในระหว่างการ ปรุงอาหารการเฮ็ดอาหารคันแม่นเฮ็ดอาหารว่า แต่ว่าก็ถือว่าเป็นระดับหนึ่งนะมันก็มีรสชาติต่างกันจากการเฮาเรียนมาซื่อๆเขาฟังไว้ซื่อๆแม่นแต่เฮ็ดใกล้สิแล้วบาด ถ้ามันต้มมันแกงก็ใกล้จะสุกนะใกล้จะปรุงลงมาตักใส่ถ้วยนี่ โอ้ยคันไม่ออกฝีมือดีๆน้ำลายไหล แล้วอืมบ่ได้กินซับน้ำลายไหลละ โอ้ยบอกมายังมาแรงเนาะ <laughs> นี่เปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบ การปฏิบัติคือกันนะเวลาเราเอามาปฏิบัติมันก็สิค่อยมีรสมีชาติแตกต่างกันขึ้นมา เรื่องทานเราบ่เคยเฮ็ดเราเฮ็ดไปเราก็สิรู้จักโอ้รสชาติของการให้ทานเป็นตัวนี่เกิดความสุขใจความอิ่มใจในตัวนี่ รสชาติของศีลเราบ่เคยปฏิบัติเราไปปฏิบัติ ที่แรกอาจจะทุกข์อยู่ทุกข์เพราะการทำดีก็มีได้ ทุกข์เพราะการทำดีเป็นธรรมดา เรียกว่าเมื่อมันถึงที่สุดแล้วมันจะมีแต่ความสบายอย่างเดียวบัดนี้ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยความทุกข์ต่างๆนะ เรื่องภาวนาคือกัน เอาคอยเฮ็ดไปเฮ็ดไปคอยมีการเริ่มต้น ถ้ามีการเริ่มต้นแล้วมันจะคอยเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป แม่นเคลื่อนทีละหน่อยก็ยังดีเลย เรื่องแม้แต่ลมก็ยังดีเลย สมมุติว่าคนเน่าย่างบ่เป็นนะ หัดย่างใหม่ว่าเล็กหน่อย หัดย่างใหม่ ย่างไปในกระลบย่างไปในกระลบ ก็ดีกูบ่หัดเด้ ต่อไปมันสิแข็งแกร่งขึ้นมา คือเฮากันคิดว่าสิไป บ้านนั่นเมืองนี่ซะ คิดอยู่ซื่อๆบ่ไปจักเทื่อมันก็บ่ฮอดจักเทื่อใด แต่คันเมื่อใดเฮาคิดว่าจะไปแล้วก็เริ่มเดินทางย่างไปมื้อละก้าวมื้อละก้าว นั่นก็ตกหลุมล้มลง ลุกขึ้นใหม่ย่างต่อไปอีก มีโอกาสเลย จังว่าเพิ่นบอกไว้ว่าล้มเพราะการจะเดินไปทางหน้า ยังดีกว่าดีกว่ายืนเตะถ่าอยู่กับที่เพิ่นนะ ล้มเพราะการจะพัฒนาการจะทำดี ก็ยังดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ นี่คือกันแหละการปฏิบัตินี่แม่นว่ามันจะบ่สำเร็จ ประโยชน์แต่ว่าเมื่อมันมีการเริ่มต้นมันจะค่อยดีไปดีไปนะ แต่ว่าต้องใส่ความอดทนเลย โอ้ทนบ่ตีนะ บ่ตีร้อนบ่ตีหนาวบ่ตีหิวบ่ตี กระหาย บ่ตียากบ่ตีง่ายเฮ็ดไปเรื่อยๆคนขี้คร้านมักตีเพิ่นว่า สังเกตบางเฮาก็ได้แม่นคันเฮาขี้คร้านมันมีแนวตีหลายแต่ใด ว่าพอออกไหมว่าแต่ไม่ออกนะมันเสียใจเนาะ พอออกเข้า มักตีเด้ คันมักตีนี่มันคือคนมันมันมีความขี้คร้านอยู่ด้วยตีนะตีนั่นตีนี่ถ้าพวกเขาดูเขาบ่ตีเลย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะอดทนเฮ็ดไป เพราะนั้นต้องรู้จักว่าความรู้สึกที่มันมักตินั่นตินี่นั่นมันเป็นอาการของคนขี้คร้าน เพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดนำมันก็ได้นะอดเอาอันนี้ล่ะเพิ่นว่าการศึกษาธรรมการเรียนธรรมการฟังธรรมเปรียบเหมือนการเรียนสูตรเฮ็ดอาหาร แต่ว่าคันเฮาอยากให้ดีก็คือต้องลงมือทำไปนำลงมือปฏิบัติไปนำมันสิค่อยเกิดรสชาติใหม่ขึ้นมาบัดเฮาได้ลิ้มรสไปนำถ้ามันฮู้ถึงรสชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วบาดนี้บ่ยากหรอกบาดนี้โอ้มันดีปานนี้ตัวนี่ปฏิบัติธรรม เฮ็ดนำธรรมะธัมโมมันดีปานนี้ตัวนี่ความสุขเขาบ่เคยได้ก็ได้ความสงบเขาบ่เคยมีก็มี ความเย็นบ่เคยเกิดก็เกิดนะอยู่ใจเฮานะ มันสิเป็นพลังส่งเข้าไปเองบาดนี้ เพราะการฟังธรรมเป็นเบื้องต้นนะ แต่ว่าต้องนำไปปฏิบัติ เสียวตัวได้ก่อนก็ได้ อย่าไว้ซื่อๆเอาไว้โดนมันจืดมันเย็น เพราะนั้นต้องใช้ความเพียรใช้ความอดทน พอสมควรเนี่ยการทำดีนะวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรเพียรอันหนึ่งก็เพียรระวัง สิ่งที่บ่ดีจะเกิดขึ้นทั้งกายวาจาใจ เพียรอันที่สองก็เพียรละสิ่งที่บ่ดีมันเกิดขึ้นแล้วพยายามละออกจากกายวาจาใจของเฮา เพียรที่สามเพียรสร้างสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นทั้งกายวาจาใจ เพียรที่สี่เพียร รักษา ความดีที่เกิดขึ้นแล้วบ่ให้เสียหายไป นี่เราเป็นลักษณะความเพียรที่ถูกต้อง เป็นลักษณะความเพียรที่ เป็นทางที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้นะ เฮาสิมีแต่ความเจริญบัด มีแต่ความเจริญงอกงามในคุณงามความดีทั้งหลาย อย่างว่าในมื้อนี้พวกเราทั้งหลายนี่เป็นชื่อว่าได้มาเริ่มต้นในการเดินทางเด้อไม่ออกในการเดินทางในการปฏิบัตินั่นล่ะ ก็ให้ใส่ความเพียรใส่ความอดทนได้หลาย พยายามเฮ็ดไปเป็นหยังเพราะว่าเฮาสิบ่ได้อยู่ในโลกนี้โดน ขี้ข้านก็ตายดูก็ตายแต่ว่าตายไปแล้วต่างกันเด้ ตายแบบขี้ข้านนี่ทนทุกข์ทรมานต่อไปอีก แต่ก็ตายแบบดูนี่ประโยชน์มากมายจะเกิดขึ้นในขณะที่มีชีวิตอยู่นะ ตายไปแล้วประโยชน์นั่นก็ยังมีต่อไปอีกเพราะความขยันหมั่นเพียรเพราะความรู้ของเฮา เพราะนั้นนึกถึง วันตายของเฮาเพื่ออาจารย์มาเทศไป เมื่อคิดถึงความตายมันสิเฮ็ดให้เฮาดูขึ้นมาเฮ็ดให้เฮาขยันขึ้นมา บ่ประมาทใน วัย ในความบ่มีโรค ในชีวิต เฮาก็สิได้สิ่งดีๆเข้ามาสู่จิตใจของเฮา เพราะฉะนั้นในมื้อนี้นะอาตมาขออนุโมทนากับพวกเราทั้งหลายที่มีความ เพียรความตั้งใจในการบำเพ็ญความดีในท้ายที่สุดก็ขออ้างเอาคุณของพระไตรรัตน์ ให้เป็นชัดกันในพวกเราทุกท่านทุกคนจงสุขโขสโมสรปราศจากทุกโศกโรคภัยนานาสถาพร จะกระจรเรื่องรุ่งคงไปไกลท่านปรารถนาสิ่งใดที่บ่ผิดจงสำเร็จโดยคุณบุญกุศล แม้ไพ่พ่านผ่านมาอย่าอับจนจงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเถิด